สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พาครอบครัวมาไหว้พระนะครับ ชื่นใจกราบบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาวรคุณนะครับ หน้าทางเข้า พระองค์พระบรมธาตุเกตุมดีนะครับแหมชื่นใจกราบกราบกราบนะครับ คุณปริยาก็สนทนากับแม่ชีดาวเรืองนะครับแม่ชีจะใจดีมากนะครับ มักจะนำขนมผลไม้และอื่นๆมามอบให้ลูกชายก็คือน้องฉัตรนั่นเองนะครับ วันนี้มาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระนะครับ เดินชื่นใจกับสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้แห่งนี้แห่งนี้ ที่นี่วัดเกตุบดีศรีวรารามนะครับ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งจังหวัดสมุทรสาครชื่นใจชื่นใจชื่นใจมีความสุขครับ พาทุกท่านมาไหว้พระทำบุญ เพลินเพลินอย่างมีความสุขสบายใจครับ วัดแห่งนี้ ที่นี่ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วรู้สึกปลื้มใจ รู้สึกความทุกข์ความไม่สบายใจ มาลายหายไปสิ้นนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะครับ ความปิติใจขนลุกขนชันสู้สู้สู้ บุญมหาศาล บุญมหาศาลนะครับ จะท่านก็สอนไว้นะครับ พาท่านบอกเนี่ยโยม โยมทำบุญไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้โยมเนี่ยไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยบุญมหาศาล รับรองทำแบบนี้ไหว้พระนั่งสมาธิมีศีล อ้าวอย่าลืมนะโยมนะ มีความกตัญญูกตเวทีด้วย มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดา ผู้มีพระคุณหรือไม่ได้นะโยมนะ ครับ เดินชื่นใจกับสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ แห่งนี้ แห่งนี้ ที่นี่วัดเกตุบดีศรีวรารามนะครับ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร ที่นี่ ที่นี่มีความสุข มีความชื่นใจ ขนลุกขนชันปลื้มปิติ ตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามา ตั้งแต่ก้าวเข้ามา ในสถานอันเป็นสิริมงคล ตั้งแต่จุดธูปจุดเทียนนะครับ กราบสักการะบูชาซึ้งใจดอกบัว ชุ่มฉ่ำสีอมม่วงแม่สวยงามมากๆ ผมและครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกสนุกสนาน สุขบ้างทุกข์บ้างเป็นเรื่องปกติครับ มาที่นี่ที่นี่แล้วสบายใจนะครับ หลายท่านได้เมตตานะครับ เป็นสีมงคลมาตลอด ไม่ลืมที่จะนั่งสมาธิสักครู่ เดินสบายสบายระลึกถึงบุญกุศลศีล ไม่ลืมที่จะเดินชิวๆมีรอยยิ้มด้วยกันตลอดหลายท่านผ่านกันไปผ่านกันมายิ้มนะครับ มีความสุขชื่นใจสวัสดีกันนะครับ ครอบครัวทุกท่านมีความสุขชื่นใจในสถานที่แห่งนี้แห่งนี้แห่งนี้ฝากไว้ครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ นี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาและพบกับรายการ Big Ass ได้ใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ